สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Sci-Fi Sci Film หนังวิทย์พลิกโลกค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยในหัวข้อเรื่อง วัยรุ่นไทยสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากน้อยแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sci-Fi Sci Film หนังวิทย์พลิกโลก รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ ผ่านทางแนวคิดบนแผ่นฟิล์มนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ สอง ท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับ ท่านแรกคุณกรรณิการ์เฉิน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์ และอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นทั้งผู้กำกับ และประธานบริษัท Cinefarm Post Production พี่โน้ตพรรณพันธ์ทรงขำครับ
พี่โน้ต พรรณพันธ์ทรงขำคลุกคลีอยู่กับงานเบื้องหลังภาพยนตร์ไทยชั้นนำหลากหลายเรื่อง สัมผัสมาทั้งงานโปรดิวเซอร์ งานตัดต่อ เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ กระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยสายเลือดใหม่ ที่ผลงานน่าจับตามอง คุณกรรณิการ์เฉิน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หญิงเก่งที่มีความมุ่งมั่นอยากยกระดับความคิด และความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ไทย ให้ก้าวไกลทัดเทียมระดับสากล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คำถามแรกเลยที่สำคัญมากที่สุดเลยคือ วัยรุ่นไทยมีความสนใจวิทยาศาสตร์มากน้อยแค่ไหนครับ
เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์เนี่ยในในมุมมองของวัยรุ่นในวันนี้อาจจะยังดูไกลตัวนิดนึง
ครับ
นะคะอาจจะยังดูยากแล้วก็ซับซ้อน
อืม
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วัยรุ่นจำนวนหนึ่งนะคะก็คงไม่น้อยทีเดียวที่อาจจะยังไม่ไม่รู้สึกสนใจหรือใกล้ชิดกับวิทยาศาสตร์มากนักแต่ที่จริงแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์มีความสำคัญแล้วก็จริงๆอยู่รอบตัวเขาอยู่ใกล้ตัวเขากว่าที่เขาคิดนะคะ
ครับ อืม แล้วอย่างตอนที่พี่โน้ตเป็นเป็นวัยรุ่นเนี่ยครับ เมื่อไม่นานมาเนี้ยครับอ่า
ครับ เมื่อปีที่แล้วอะครับ
<laughs> ตอนนั้นตอนอะไรทำให้พี่โน้ตสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับตอนเป็นวัยรุ่น
จริงก่อนหนังอ่ะ พี่อยู่ต่างจังหวัดพี่ฟังละครวิทยุก่อน
ครับ อืม
คือจริงๆละครวิทยุมันก็คือวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
อยากรู้ว่าทำไมเขาต้องทำเสียงแล้วเขาส่งออกมายังไงเขาอัดยังไงแล้วก็เริ่มจากอัด
อืม
อืม
พากย์เสียงในละครวิทยุก็จนได้ไปดูหนังเรื่อง
ครับ
Star Wars
อืม
ฮะ อาปากค้างยุคนั้นยุคนั้นเรายัง
ช็อก
อืม
เป็นละครไทยแบบเป็นละครผีห้องหุ่นแม่นาคอยู่เลยพอ Star Wars มาเราก็ไปเอาก้านกล้วยมาบุ้ม
<laughs>
อืม ที่จริงแล้วเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวที่น่าจะใกล้ชิดกับวัยรุ่นมากที่สุด
ครับผม
เออ
ครับผม
นะคะ เป็นตัวที่ดึงความสนใจได้ดีที่สุดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าภาพยนตร์วิทยาศาสตร์มีความสำคัญมากในการส่งเสริมให้วัยรุ่นสนใจเรื่องของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ เอ่อ เราเคยทำสำรวจ เราก็พบว่า เอ่อ วัยรุ่นจริงใช้เวลาน้อยมากนะคะ ประมาณ สัปดาห์ละ สิบ ชั่วโมง กับการรับรู้ข้อมูลข่าวสารใหม่
อืม
อืม
ๆ แล้วใน สิบ ชั่วโมงนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าใช้ เวลาในการหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ หรือเข้าถึงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ค่อนข้างน้อยทีเดียวแต่จากการสำรวจอีกเหมือนกันบอกว่าสื่อที่เหมาะที่สุดที่จะเข้าถึงวัยรุ่นก็คือโซเชียลมีเดียกับ
ครับ อืม
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์มี มีความสามารถอะไรที่จะสามารถทำให้คนสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์ได้
ภาพยนตร์เป็นต้องบอกว่าเป็นผู้นำแฟชั่นของวัยรุ่น
ครับ
วัยรุ่นจะเกิดพฤติกรรมการเลียนแบบจากภาพยนตร์จากละครหลายๆอย่าง แล้วพอถ้าเผื่อเราใส่วิทยาศาสตร์เข้าไปเนี่ย จะเกิดพฤติกรรมพฤติกรรมการเลียนแบบในเชิงวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นไปโดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งมันก็มีการการ
อืม
research มาแล้วครับเรื่องเรื่องการพฤติกรรมการเลียนแบบกับสื่อภาพยนตร์อย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
เท่ากับว่าการที่การที่เราแทรกแทรกซึม <laughs> แทรกซึมจุดประสงค์ของเราหรือว่าการการใส่เนื้อหาที่เป็นวิทยาศาสตร์เข้าไป ในสื่อด้วยวิธีการแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถส่งผลระยะยาวให้กับคนดูหลายๆกลุ่มได้โดยเฉพาะวัยรุ่นที่เป็นคน่รับสื่อเข้ามา
ใช
ต้องบอกว่าวัยรุ่นเขาจะรับสื่อตั้งแต่เด็กใช่ไหมเด็กก่อนเป็นวัยรุ่นอันเนี้ยเขาจะเริ่มมีมีความฝันอะไรประมาณหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
อืม
สมมติเขารับสื่อเรื่องการเป็นวิทยาศาสตร์แล้วมันเท่อย่างเงี้ยพอเขา
ครับ
อืม
สู่แบบวัยมัธยมเริ่มโตเป็นวัยรุ่นเนี่ย จะเริ่มความฝันจะเริ่มพุ่งพล่าน
อื
อันเนี้ยเขา
อืม
ม
จะเริ่มจับประสบการณ์ที่เขาได้การเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กผ่านสื่อภาพยนตร์พวกเนี้ย
อืม ครับผม
แต่พอมายุคเนี้ยเรามีเครื่องมือสื่อสารหรือว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วตอนเนี้ยมันอาจจะเริ่มปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยน
ครับ อืม
พระเอกอาจจะไม่ใช่นายธนาคารแล้วเป็นโปรแกรมเมอร์
อืม
อืม
หรือว่าเป็นคนทำวิศวะพันธุกรรมอะไรเงี้ยโอ้โห
อืม
อืม
ครับ
เท่มีคำศัพท์อย่างนี้เท่มากเลยอะไรเงี้ย
แต่เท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 ่สามารถที่จะสร้างแบบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆที่เป็น
เออ
ใช
ประโยชน์อะไรเงี้ยนะคะอืม
่ ก็เป็นไปได้ตอนนี้เป็นไปได้
เท่ากับว่าเราแค่ต้องหาวิธีการที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ดูเท่ขึ้นมา
อืม
ใช่ครับก็คืออาจจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างคนทำศาสตร์ภาพยนตร์กับนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คือคือที่จริงแล้วเนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่า นักวิทยาศาสตร์ทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนฮีโร่ได้
อืม ครับ
นะคะ ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับเขาเนาะเราจะพบว่านักวิทยาศาสตร์ทุกคนเป็นฮีโร่ได้ ที่จริงในหนังหลายๆเรื่องนะคะ จะเห็นว่าเวลาต้องกู้โลก
ครับ
อืม
เป็นนักวิทยาศาสตร์
<laughs> ก็ต้องมีในท
มันต้องมีนักวิทยาศาสตร์
ต้องมีนักวิทยาศาสตร์
ีมต้องมีในทีมนะคะค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้ก็มีวัยรุ่นหลายๆคนที่สนใจทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์และเรื่องของภาพยนตร์นะครับ เขาควรที่จะเริ่มต้นยังไงครับ
จริงต้องต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่โชคดีมากที่วิทยาศาสตร์เข้ามาถึงตัว ถึงตัวป้อนให้ตั้งแต่เตียงนอนเลย
ครับ ครับ
คือลงมาปุ๊บเราเรามีมือถืออะถ้ายุคยุคพี่อะจะทำหนังแต่เรื่องทำหนังสั้นแต่ละทีเนี่ย
อืม ครับ
ต้องไปหายืมกล้องไงตอนนี้ตอนนี้แบบมือถือถ่ายเป็น
อืม
Full เอช ดี แล้วเริ่มจากการเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวด้วยเครื่องมือใกล้ตัว
ครับ
สบายมากเลยเด็กยุคนี้
ถ้าในมุมของพี่ก็อยากจะแนะไว้ว่าให้ติดตามเรื่องราวนะข่าวสารทางด้านวิทยาศาสตร์
อืม ครับผม
บ้าง พอติดตามแล้วเนี่ยนะคะมันจะเกิดจินตนาการเนาะเราจะฝันได้นะก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถที่จะเริ่มได้เพราะว่าพอมีข้อมูลแล้วก็ฝันฝันแล้วก็ลองมาทำพล็อตนะคะแล้วก็มาใช้เทคโนโลยีเพื่อลองทำเป็นหนังดู
อืม ครับ ครับ อืม การศึกษาแล้วก็
ค่ะ
การทดลองทำนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างภาพยนตร์สั้นจากน้องๆมัธยมมาให้ชมกันครับ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ จะหาแล้วนะ อนาคตย้อนคืน อดีตหวนกลับ ปัจจุบันคงเดิม หากฝืนเกิน ชีวิตวอดวาย
ฮัลโหล
ฮัลโหลเซฟอยู่ไหนแล้วเนี่ยเรารอมาเป็นชั่วโมงแล้วนะเมื่อไหร่จะมาสักที
เออ ออกแล้วเนี่ยแป๊บเดียวดิ
เออเออ
เออเจอกันเจอกัน
ไว้เจอกันละกัน
บาย ฮัลโหล
คุณคะรู้จักกับเจ้าของโทรศัพท์นี้ใช่ไหมคะคือคือ คือคือว่าเจ้าของโทรศัพท์เขาถูก
ฮัลโหล จะออกแล้วเนี่ยเนี่ย แป๊บนึงดินึงดิโอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกัน
ฮัลโหลเซฟอยู่ไหนแล้วเนี่ยเรารอมาเป็นชั่วโมงแล้วนะเมื่อไหร่จะมาสักที เมื่อไหร่จะมาสักที เมื่อไหร่จะมา
และที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี้นะครับ คือน้องๆทีม Square Pick Studio นะครับ เจ้าของผลงาน Linkage คนสลับโลก ที่คว้ารางวัลยอดเยี่ยม โครงการประกวดภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Film ระดับมัธยมศึกษา เราไปทำความรู้จักน้องๆกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมนายจิรายุพงษ์พัฒนจิตชื่อเล่นชื่ออาร์นะครับ เป็นผู้กำกับตัดต่อของทีม Square Big Studio ครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูรินทร์ นึกคำแหงนะครับ ชื่อเล่นชื่อข้าวปั้นครับทำหน้าที่เป็นตากล้องของทีม Square Big Studio ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนดีกว่าครับ น้องๆชื่ออะไรครับ
ผมภูรินทร์ นึกคำแหงครับข้าวปั้นครับผม
ครับ
ผมอาร์ตนะฮะจิรายุพงษ์พัฒนาจิตครับ
อืมอาร์ตข้าวปั้นนะครับจากโรงเรียนอะไรครับ
หอวังครับ
ทำไมถึงได้เริ่มสนใจเรื่องของการทำภาพยนตร์นะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ม สอง เนี่ยเหมือนครูภาษาอังกฤษเขาอยากให้เราทำหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วเราก็ตอนนั้นทำพวก Photoshop อยู่แล้วเราก็อยากลองเปลี่ยนไปเป็นแบบภาพวิดีโอบ้าง
ครับ
เราก็เลยลองศึกษาดูใน YouTube เริ่มจากใน YouTube ก่อนเลย
ครับผม
แล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันนะลงแข่งไปเรื่อยๆ แล้วก็มาถึงวันนี้อะ
ตอนที่รู้เรื่องของการประกวดครั้งนี้ อะไรทำให้อยากจะเข้ามาร่วมอยู่ในนี้ด้วยครับ
ก็ตอนแรกนะครับคือไปหาอาจารย์ที่อาจารย์ที่ปรึกษาที่เป็นเกี่ยวกับหมวดคอมมา
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนแบบเฮ้ยอาร์ตอยากลองทำหนังอีกไหมเพราะเราเคยประกวดไปแล้วไงเขาก็เลยแบบมาชวนอีกเขาก็เอาใบใบหนึ่งมาให้เป็นใบเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันอันนี้ครับ
ครับผม
เห็นหัวข้อแบบ Short Science Film มันก็อาจจะแบบน่าสนใจอะมันเราปกติเราชอบทำหนังไซไฟอยู่แล้วเราก็เลยอ่ะลงเลยแล้วกันก็เลยเขียนบทแล้วก็ส่งไปครับ
ครับผม แล้วทราบมาว่ามีการอบรมเรื่องของการทำภาพยนตร์ ได้ความรู้อะไรมาบ้างครับจากการไปอบรม
ก็ คือเหมือนว่าเราเข้าไปฮะตอนแรกประสบการณ์เราก็ยังก็พอมีบ้างฮะแต่คือเข้าไปเหมือนว่าเราได้รับรู้ว่า
อืม
เนี่ยต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้คือเหมือนว่าเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองฮะ
อืม ครับ
ออกมาได้ทำหนังแบบเพื่อจะได้แบบมีคุณภาพดีขึ้นเนี่ยได้พบปะเพื่อนใหม่ๆแลกเปลี่ยนความรู้กัน
อืม ครับผม
เขามีเทคนิคอะไรมาให้เยอะก็แบบมีจัดไฟให้ดูก็ถือว่าประสบการณ์ใหม่เลยแต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือได้เพื่อนนะได้เพื่อนจากหลายโรงเรียนมากเลยได้จากเชียงใหม่จากเชียงรายคือแบบรู้จักคนเยอะขึ้นนะได้แบบนอนห้องเดียวกันแบบมานั่งเขียนบทด้วยกันมาช่วยๆกันเขียนน่ะเหมือนติดพล็อตนอนถึงตีสามตีสี่นั่งเขียนพล็อต
ครับ ครับ <laughs> จริงเหรอครับ
มีกระจกเอากระดาษไปนั่งติดนั่งติดนั่งติดแล้วก็ประชุมกันอยู่ในห้อง
โอ้
สนุกนะ
ถือว่านอกจากจะเป็นประสบการณ์การรู้เรื่องของการทำภาพยนตร์แล้วยังเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีประสบการณ์หนึ่งด้วย
มากๆเลย
พูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Linkage คนสลับโลกนะพี่โน้ตกับพี่อ้อยรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม คือตอนที่ได้ดูตอนแรกตอนก็ก็รู้สึกแปลกใจมากนะคะว่าโอ้โหน้องๆระดับมัธยมปลายนะคะสามารถทำหนังได้ได้ฝีมือขนาดนี้นะคะแล้วก็ไอเดียจินตนาการมุมกล้องนี้พี่ประทับใจมากคือพี่ทำไม่ได้เอางั้นนะ
ครับ อืม <laughs>
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ก็รู้สึกถึง แรกที่ดูสองรอบดูรอบแรกกลับไปดูระดับไหนเนี่ยเทียบรู้แล้วระดับนี้เพิ่ม
เออ
นะ
เออ
บอกเฮ้ย มัธยม ก็เลยต้องนั่งนั่งไล่ดูอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่าแบบเออ
<laughs>
ไปไกลมากเลยต้องถามว่าเรียนหนังที่ไหนมาไง
อืม
พอรู้จากเรียนหนังจาก YouTube โอ้โห เนี่ยเขาเรียกว่าเด็กใช้วิทยาศาสตร์
เออ
ใช่ใช่
เก่ง
ครับผม
ใช่ค่ะคุ้นเคยกับเทคโนโลยีนะคะ
ต้องพูดอย่างนี้เลย ใช่
ที่ที่ผมช็อกมากตอนที่ผมดูคือ ซี จี การที่
อืม
อ่า
สามารถทำแสงทำอะไรเงี้ยนี่คือเรียนรู้มาจาก YouTube หมดเลยเหรอครับ
อืม
ครับผม
จริงเหรอครับ
คือตอนนี้ในในคลังความรู้ในโลกนี้มันเยอะมากอะอยู่
เยอะ
ครับ
ที่อยู่ที่เด็กคนไหนจะหยิบจับอะไรมาใช้แค่นั้นเองแหละ
ใช่
ครับผม
แต่ว่าต้องพื้นฐานต้องสนใจในเรื่องนี้ประมาณหนึ่งอะ
พื้นฐานดี ที่จริงเนี่ยเอ่อก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะว่าที่เราเนี่ยถ้าเราสนใจเรื่องอะไรเนี่ยเราสามารถเรียนรู้เองได้
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วก็สามารถได้ดีจากสิ่งที่เรียนด้วยเนาะนะคะ
สิ่งหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากที่น้องๆคงไว้แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์น่าสนใจมากก็คือ การรักษาไว้ซึ่งเนื้อเรื่องของคน
อืม
ใช่
ที่ที่ไม่ว่ายังไงซะคนก็ยังเป็นหัวใจของของวิทยาศาสตร์ของเทคโนโลยีใช่ไหมครับ
เทคโนโลยีใช่
นอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเรายังมีเรื่องอื่นๆที่เข้าชิงด้วย เรื่องไหนเรื่องอื่นนะครับมีเรื่องไหนที่ชอบแล้วแล้วสาเหตุที่ชอบอะครับ
เอ่อ จริงๆเนี่ยพี่ต้องบอกว่าชอบเกือบทุกเรื่องอะนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะสูสีกันไปแต่ละเรื่องก็จะมี
ครับผม
จุดเด่นของตัวเองนะคะแต่ว่า
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างชอบมากก็จะเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวกับ ความหวังใช่ไหมคะ
อืม
อันนั้นท่านน่าสนใจเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของการมีมีเป็นโรคเป็นโรคบางอย่างแล้วก็ต้องมีความรู้หรือมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ
ครับ อืม
ผมจะออกไปพัฒนาวัคซีน ไปกับผม
แล้วทำไมผมต้องไปกับคุณด้วย
แค่คุณมีความหวัง แค่นั้นก็พอแล้ว
การมีความหวัง ก่อให้เกิดการค้นพบสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ จนในที่สุด
มันมีเรื่องหนึ่งอะที่เป็น ซี จี อะของชื่อทีมยอดดอยอะ
อืมอืมอืม
โอ
ใช่ไหม
อืม้อ่าค่ะ
แล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยมันไปได้อีกเว้ยนึกนึกคิดว่ามันจะหยุดแค่นี้
เออ
ทะลุไปอีกมีตัวเขาควายมาต่อสู้กันมีแบบวิ่งแบบแล้วคือใช้เทคนิคระดับแบบถ่าย green screen อ่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาใช้เทคโนโลยีเพื่อมา support จินตนาการเขาแล้วมันไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีกอ่ะ
อืม
คือคือพี่เชื่อว่าจริงๆนะถ้าเครื่องมือเขาถึงนะ
อืม
ประสบการณ์เขาถึงนะไปทะลุ Star Wars เลย
อืม
เพราะเพราะมันมันบ้ามากอะ
อืม มาถามน้องๆดีกว่าว่าการทำภาพยนตร์วิทยาศาสตร์อะ
ฮะ
สนุกไหม
โอ้โหมาก สนุกกว่าภาพยนตร์แนวอื่นๆนะ
ทำไม
รู้สึกมันสนุกตรงที่ได้คิดพล็อตน่ะคิดพล็อตที่แปลกไปจากอย่างอื่นน่ะไม่ใช่แบบคิดพล็อตหนังผีหรือหนังรักที่แบบ
เหมือน ไม่ได้อยู่ในกรอบเหมือนแบบหลุดนอกกรอบไปแล้วอะฮะ
ครับผม
ถ้าจะมาคิดแบบนี้ครับผม
ได้คิดนอกกรอบอะพี่ชอบตรงนี้
อืม แล้วแล้วยากยังไง
ยากเหรอ ยากตรงที่ต้องมานั่งอุดจุดบอดในบทของเราครับ
ครับผม
การที่แบบหาจุดบอดที่แบบให้หนังของเราดูไร้ที่ติมากที่สุดตรงนั้นนะครับที่เป็นจุดยากของหนังเรา
อืมเท่ากับว่าต้องใช้เวลาทำการบ้านมากขึ้น
ใช่
ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือเป็นหนังที่ดีมากๆเรื่องหนึ่ง
มีคุณภาพ
แต่ถ้าน้องๆสามารถที่จะเลือก หาวิธีการทำให้วิทยาศาสตร์น่าสนใจขึ้นในห้องเรียน น้องๆจะทำยังไง
ถ้าสมมติว่าผมเป็นอาจารย์ผมอยากให้ ทำอย่างเงี้ยให้นักเรียนทำหนังอ่ะเพราะเราก็ชอบหนังอยู่แล้วเราก็อยากเห็นผลงานในวิทยาศาสตร์ในหัวของคนอื่นว่าภาพที่เขาเห็นเป็นยังไงอะ
อืม
ให้เขาแสดงออกมาแบบอยู่บนหน้าจอเราจะได้แบบรู้ว่าที่เขาคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะมันน่าสนใจแค่ไหนเขาคิดถึงวิทยาศาสตร์ได้ประมาณไหน
ครับ
เหมือนในภาพยนตร์เป็นสื่อกลางฮะ
อืม
ผมเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องยากนะ
ครับ
แต่คือเรามีสื่อกลางแบบเนี้ยทำให้คนอื่นเขาถ่ายทอดวิทยาศาสตร์ในเรื่องที่ง่ายขึ้นเนี่ยคนเข้าใจง่ายขึ้น
อืม
ครับผม
ความสำคัญของวิทยาศาสตร์ต่ออนาคตของประเทศ มีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยพี่คิดว่าคือการทำให้ เราไม่เชื่ออะไรโดยง่าย
อืม
เราอย่าเชื่ออะไรโดยง่ายเราต้องวิเคราะห์ให้เป็น
อืม
แล้วก็พอพอเด็กวิเคราะห์เป็นไม่เชื่ออะไรโดยง่ายเนี่ยการที่เขาจะเติบโตมาเป็นนักทำหนังหรือเป็นอาชีพอื่นก็ได้เขาจะผ่านการกระบวนการคิดที่ดีขึ้นมาว่าเด็กพวกนี้จะกลายเป็นกลุ่มที่สร้างโลกสร้างประเทศขึ้นมาในอนาคต
ครับผม
คือคือเรายังต้องการนักวิจัยอีกเยอะนะคะในในสังคมไทยในประเทศไทย
ครับ
นี่เราก็อยากจะให้เกิด ทัศนคติที่เชิงบวกกับกับสายอาชีพนี้นะคะกับกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์มันก็คือเอ่อเรื่องที่อยู่อยู่รอบตัวมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกไม่ได้ในอนาคตด้วยก็สิ่งต่างๆที่ใช้วันนี้มันมันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
ครับผม แล้วน้องๆล่ะครับคิดว่า วิทยาศาสตร์มีความสำคัญต่อ ประเทศของเราในอนาคตยังไงบ้างในฐานะคนที่คืออนาคตของประเทศ
ตามที่พี่ก็บอกอะที่บอกว่าเราปลูกฝังเด็กตั้งแต่เล็กๆได้โดยที่แบบ ป้อนสิ่งที่แบบอยากให้เขาเป็นในอนาคตได้ฮะ เราก็อยากเป็นคนทำหนังที่ทำให้เด็กพวกนั้นดูฮะ
ครับ
เราอยากเป็นคนที่เป็น ผู้สร้างเด็กรุ่นใหม่ให้เป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไปครับ
ครับ
ใช้มันเนี่ยเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดนะฮะ
อืม
ครับผม
นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ทำให้ผมชื่นใจมากเพราะว่า ได้คุยกับน้องๆแล้วก็ได้เห็นผลของโครงการแล้วก็รายการที่เราทำ เราได้เห็นว่าความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ แล้วเราก็ได้เห็นความเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเราปลูกฝังเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้าไปในสื่อต่างๆอนาคตของประเทศ จะสวยงามได้ขนาดไหน แต่ทุกอย่างเริ่มต้นที่การกระทำของพวกเรา และน้องๆรุ่นต่อไป วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เมื่อครั้งที่นีลอาร์มสตรองก้าวสัมผัสดวงจันทร์เป็นครั้งแรกนั้นเขาได้พูดประโยคหนึ่งที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เขากล่าวไว้ว่านี่อาจจะเป็นก้าวเล็กๆของคนคนหนึ่ง แต่นี่คือก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ เช่นเดียวกันกับน้องๆกลุ่ม Square Pix และน้องๆกลุ่มอื่นๆที่ร่วมประกวดในครั้งนี้ นี่อาจจะเป็นก้าวเล็กๆในการเป็นนักสร้างภาพยนตร์ของเขา แต่มันอาจจะเป็นก้าวที่นำไปสู่ความยิ่งใหญ่และความสำเร็จในฐานะผู้กำกับของพวกเขาในอนาคตก็ได้นะครับมาร่วมเปิดมุมมองของโลกวิทยาศาสตร์ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์กันได้ใหม่ กับรายการ Sci-Fi Sci Film หนังวิทย์พลิกโลกสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
และนี่นะคะก็เป็นสาระดีๆจากไซไฟไซฟิล์มหนังวิทย์พลิกโลกค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยในหัวข้อเรื่องของอะไรห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ